GossipStar บันเทิงวันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวเศร้านะคะกับการจากไปของอดีตนางแบบดังคุณติ๋ม เพ็ญพรค่ะที่ได้เสียชีวิตแล้วในวัย หกสิบเจ็ด ปีค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงจิตอาสาบินบรรลือฤทธิ์ได้เข้าไปช่วยเหลืออดีตนางแบบดังคุณติ๋ม เพ็ญพรไพฑูรย์ที่ป่วยหนักจากหลายโรครุมเร้าทั้งไทรอยด์ถุงลมโป่งพองจนร่างกายซูบผอมน้ำหนักเหลือแค่ ยี่สิบหก กิโลกรัมล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบห้า เมษายนคุณบินได้โพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งข่าวเศร้าถึงการจากไปของคุณติ๋ม เพ็ญพรและได้แจ้งกำหนดการรดน้ำศพของอดีตนางแบบดังที่วัดหลักสี่ค่ะขณะที่เหล่าคนบันเทิงที่ทราบข่าวการสูญเสียนี้ก็ต่างร่วมโพสต์อาลัยด้วยเช่นกันอาทินักแสดงรุ่นใหญ่คุณตุ๊กดวงตาที่ได้โพสต์ภาพเมื่อครั้งที่ได้ถ่ายแบบแฟชั่นกับคุณติ๋ม เพ็ญพรพร้อมกับข้อความว่าขอให้ติ๋มสู่สุคติภูมิในสัมปรายภพด้วยนะเพื่อนไม่ต้องเจ็บป่วยอีกแล้ว ฝั่งอดีตนักร้องดังยุค แปดสิบ นะคะคุณอุ้ยรวิวรรณก็ได้โพสต์ไว้อาลัยรุ่นพี่ในวงการบันเทิงค่ะว่า อาร์ ไอ พี ค่ะพี่ติ๋ม เพ็ญพรไพฑูรย์ขอให้พี่ได้พักด้วยความสงบสุขนะคะพี่ ส่วนผู้จัดผู้กำกับละครชื่อดังนะคะป้าแจ๋วยุทธนาถึงแม้ว่าไม่ได้สนิทสนมกับพี่ติ๋ม เพ็ญพรเป็นการส่วนตัวแต่ก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปพร้อมทั้งยกให้อีกฝ่ายเป็นแฟชั่นไอคอนในยุคทองของนิตยสารผู้หญิงของไทยค่ะทั้งนี้กำหนดการสวดพระอภิธรรมศพของคุณติ๋ม เพ็ญพรมีเพียง สาม วันนะคะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ที่ศาลาจงอยู่อ่อนวัดหลักสี่ก่อนจะฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะทาง GossipStar บันเทิงต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ